เช้าวันที่ 31 ธันมกรานะครับ 2525 นะครับ แล้วก็เรียกรถของ AOT มารับนะครับ 2 คันนะครับ ครับ เปิดทริปนะฮะ 31 มกรา
โอ้ย
ขายต่อ โอ้ย เรา สแกน Security Check นะครับ เสร็จแล้วเราจะไป Immigration นะครับด้านล่าง เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนนะลูกนะ
グループ5のお客様はご搭乗ください。
เย็นๆที่ชื่นใจมากเลย
เบียร์รับน้ำแข็งด้วยไหมคะหรือไม่รับน้ำแข็ง ได้ค่ะเดี๋ยวมาเสิร์ฟให้นะคะ
ทะเลหมอกทะเลหมอกว่า ทะเลหมอก
Today we have approximately another hour to go and we'll be safe on the ground.
สมาชิกครับเราไป ไปไหนต่อลูก สมาชิกครับเราไป ไปไหนต่อลูก
ไปไหนต่อ ไม่มีใครตอบ
ลากไปเลย เรา ต่อเครื่องไปชิโตเซะนะครับ terminal เดิมนะครับไปกันต่อครับ เรามาถึงนาริตะ terminal 1นะครับ แล้วเราก็ ANA เนี่ย อยู่ที่ตึกเดียวกันเลย โหลดกระเป๋าเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อเครื่องไปชิโตเซะนะครับ อันนี้เราระหว่างรอเครื่องไปชิโตเซะนะครับ เรา ลองท้องก่อนนะเดี๋ยวมื้อเย็นเราไปจัดประมาณนู่นน่ะ 2 ทุ่มกว่า
แค่กินหรือเปล่าเนี่ย กิน
ครับเราชุดนี้นะฮะออกไปเลขตัวเดียวข้างนอก คุณบัสเกตหนาวไหมนี่โอ้โห นี่ก็เสียยังต้องมีตัวดูดเลย
ไปกันต่อ
เราต่อเครื่อง737ไปชิโตเซะนะครับ ไปนี่หนาวไหมลูก
หนาว
บอก หนาว เราไปชิโตเซะต่อนะครับ ต่อเครื่อง737ไปเครื่องเล็ก ANA ถ้ามาดึกๆนะครับเขาจะมีโทรศัพท์นี้ ให้โทรไปที่สาขาเดี๋ยวเขาเอา shuttle bus มารับนะ กำลังโทรอยู่ นี่
นี่ป๊าป๊าป๊า
หนาวไหมพ่นควันหน่อยดิ ไหน
ไหวไหม หน้าเป็นซาลาเปาเลย
เฮ้ย
อันนี้เข้าไปข้างในก่อนดีกว่าหนาวลูกอันนี้
โอ้โหเริ่มมีอาการแล้ว
ต้องปิดหู
เป็นซาลาเปาไหม
ไม่เป็นไรนะไปเลย ไป
เราต้องบริการตัวเองนะ
โจร
กำลังไปเอารถนะครับแก๊งเรา
แก๊งใหญ่
13 ชีวิต14 13ชีวิตที่กำลังไปเอารถนะครับ12ชีวิต ดูซิลองดูมีใครกันบ้าง
มี น้องอา ป๊าป๊า ยายนกยายจ๋า น้าพีท
ครับ
แล้วก็ น้าพีทนะ แล้วก็หนู มีหนูด้วย
ถ้ามากันสองคนก็ไม่เป็นแบบนี้นะ
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าแบบเหมือนแบบว่า
มีคน
อะไรก็ไม่รู้
ไม่เย็นแล้วอ่ะ สักคนไหมสำรอง
ครับวันนี้เรา 12 คนเราใช้ Toyota New Voxy 2 คันนะครับ แล้วก็เอาผาด 1 คัน อุณหภูมิก็ประมาณ-5ตอนนี้ ยาง snow นะฮะ ดูดอกยางใส่ยาง snow เลย
มื้อแรกที่เรามาถึงค่ะ ไม่ใช่มื้อแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
มื้อแรก โอ้ยใช่ มื้อแรกค่ะ ขอโทษนะคะจำผิดค่ะ
มื้อแรกนะครับ มื้อแรกของเรานะฮะวันนี้ร้านลับๆนะครับ ร้านลับๆ มื้อแรกของเรามาถึงที่ ชิโตเสะนะครับ เป็นไงครับ รสเด็ดนะ โอเค มื้อแรกนะครับอันนี้เป็นไงลูกอันนี้
ยังไม่
ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวลงนี้ดีกว่า
ใส่ครับ
เอาไหมพี่ตุ้มกินก่อนไหม
ละลายในปากครับ
เมาร้านนะคะ
นี่ไง วันหลังถ้าเจออีกอ่ะ
ไหนเท่าไหร่เท่าไหร่
850กี่คนเนี่ย
รอของน้าบุญนะ รอของน้าบุญ
19,000 20,000 เท่าไหร่อ่ะ ของลุงตุ้มก็เกือบ18,000สองคน ก็คือ
35,000สองคน เนี่ยตรงเตาเลย
โอมากาเสะนะครับ โอมากาเสะ
เหมือนโดนปล้นเหรอป้าถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวพ่นเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวนะคะ ดูเมื่อกี้กินข้าวกันมาจริงป่ะคะ
กินมาแล้ว
กินมาเยอะกันจริง ๆ หรือเปล่า
นี่จริงๆเวลาเราราคานี้เราแทบจะหารห้าได้เลยนะเธอ
202แล้วห้อง022
ครับ Nani ไปค่ะดูห้องหน่อยลูกไป
ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ห้องคืนแรกของเรานะคะ
ชื่ออะไร
Jr inn Chitose
นี่ค่ะ
ได้ไหม
ตอนแรกเราก็จะเดินเข้ามานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไม้แขวนเสื้อไว้แขวนเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็มีรองเท้านะคะ โอ้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือชักโครกนะคะ แล้วมีแปรงสีฟันนะคะ
ดูเตียงหน่อยค่ะ
ไปดูกันเลย มีเตียง มีเตียงคู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้โต๊ะไว้ทำงานทำอะไรแต่งหน้าได้ ตรงนี้ไว้เป็นโซฟาค่ะ
พี่ถ่าย story ให้หน่อย Nani Nani ไปทำอะไร
ไป Happy Birthday ป๊าป๊าค่ะ ตอนนี้เขาคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ เราจะไปแบบพุ่งไป Happy Birthday เซอร์ไพรส์เขานะคะ
โอเค โอเค ไปไป
ไม่เดี๋ยวต้อง Happy Birthday พร้อมกันนะคะ
โอเค โอเค
ป๊าป๊า
ทำไมลูก
Happy Birthday
วันเกิดเหรอ โอ้โหไหนลูกไหนไหนลูก
อันนี้เค้กอันนี้น้ำ
ตายแล้วเดี๋ยวคุณย่าเห็นเลยแย่เลยเนี่ย Happy Birthday เหรอคะ โอ้ เออลืมวันเกิดเลยทำได้เลย
อ๋อเริ่ม